พามาเที่ยวตลาดเปิดใหม่นะคะ ตลาดสดธนบุรี ตลาดสดธนบุรีอยู่บนถนนบรมราชชนนี ประมาณพุทธมณฑลสายสองนะ อยู่เส้นทางติดกับถนนใหญ่เลยนะ เดินทางมาทางเส้นทางคู่ขนานนะคะ อยู่ในช่วงพุทธมณฑลสายสอง ก่อนที่จะเลี้ยวไปทางบางแคหรือว่าบางบัวทองนะคะ อันนี้คือเส้นบรมนะคะ เส้นคู่ขนานด้านใน ตลาดนี้นะคะ เพิ่งเปิดเมื่อเดือนมีนาคมปี หกห้า นี้เองนะคะ แล้วก็เป็นตลาดใหญ่ที่มีที่จอดรถเยอะมากนะคะ เขาบอกว่าเป็นพันคันเลยนะคะ แล้วก็มีโซนขายของอาหารสดอาหารแห้งนะคะ รวมถึงศูนย์อาหารที่ใหญ่มากๆเหมือนกันนะคะ ในย่านบริเวณแถวๆพุทธมณฑลนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินมาดูที่ศูนย์อาหารก่อนนะคะ โซนนี้นะคะ เป็นโซนศูนย์อาหาร โซนศูนย์อาหารเปิดเวลา แปดโมงนะคะ ถึง สองทุ่ม เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด มองดูแล้วมีหลายล็อกนะคะ ประมาณสี่ล็อกใหญ่ๆเลยนะ ขนาบข้างกันนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้รับประทานอาหารด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งซื้อกลับบ้านแล้วก็รับประทานที่นี่ เป็น โอเพนแอร์ ทั้งหมดนะคะ วันที่เดินอยู่นี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ มาถึงตอน เก้าโมงเช้านะคะ ร้านค้าก็ตั้งเกือบเต็มแล้วนะคะ ก็เป็นวันหยุดคนมาเดินซื้อจับจ่ายซื้อของ แล้วก็คนมารับประทานอาหารก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ และร้านอาหารเขาก็เยอะจริงนะ เปิดทุกร้านด้วย อันนี้ขนมจีนน้ำยา เราจะเดินให้รอบเลยนะคะ จะเดินจนครบทุกร้านแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกนะคะว่าจะกินอะไร <laughs> ตอนนี้ยังไม่หิวนะคะ ก็พาเดินชมตลาดก่อนนะคะ อาหารเขาก็มีหลากหลายดีนะคะ มีทะเล มีเผาด้วยนะคะ มีปลาเผา มีกุ้งเผา อาหารทะเลมีนะคะ อยู่โซนที่เป็นอาหารสดนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูโซนที่เป็นอาหารทะเลด้วยนะคะ ร้านค้า สองร้อย ร้านค้า แต่รู้สึกไม่แออัดนะ ก็ทางเดินก็เดินได้แบบสบายนะ หลบหลีกกันได้สบายคล่องตัวนะ เนี่ยนะ ดูลักษณะของตลาดดูสะอาด แล้วก็กว้างนะคะ ตรงนี้เป็นลูกชิ้นปลา เป็นปลาเส้นนะคะ เราจะแวะซื้อปลาเส้นนะคะ เส้นละ หกสิบห้า บาท เป็นแบบดั้งเดิม เนี่ย อืม ร้านนี้โคมสวย เป็นร้านขายข้าวมันไก่นะคะ ร้านขายก๋วยจั๊บ มีทั้งก๋วยจั๊บยวน สุกี้ ก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำใสนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นร้านขาย อาหารนะคะ ก็น่าจะเป็นประเภทราดแกง แล้วก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้าน เดินมาจนสุดทางอีกนะคะ เราเลี้ยวเข้าล็อกที่สาม เป็นโซนของร้านขายดอกไม้นะคะ อ้าว ร้านนี้ขายจำบะนะคะ น้ำแข็งใส สามอย่าง ห้าสิบบาท แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ร้านค้าก็ค่อนข้างหลากหลายดีนะคะ เดินมาจนสุดล็อก แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาล็อกใหม่นะคะ ขวามือเป็นร้านกาแฟ ยำปลาดุกฟู และร้านนี้เป็นร้านเต้าหู้ทอด อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกุยช่ายนะ กุยช่ายลูกละสิบบาท การรับประทานอาหารที่นี่ต้องเก็บเองนะคะ เห็นป้ายเหลืองๆด้านบนไหมคะ เป็นจุดเก็บคืนภาชนะที่เรารับประทานนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำผลไม้สด น้ำผลไม้ปั่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมไทยๆ มีถั่วต้มด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวปิ้งด้วย ที่นั่งรับประทานอาหารก็โล่งดีนะคะ ไม่แออัดนะ อาม่ากุยช่าย นี่ร้านอะไรฉีกเส้น อ๋อ คนเยอะนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายกับข้าวนะคะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาใต้ด้วย ตรงนี้เป็นราดหน้า เป็นผัดหมี่ หมี่กระเฉด เราก็ลีลานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะกินอะไรนะคะ มันเยอะจริงๆนะ และเราน่าจะต้องกินก๋วยจั๊บนี่แหละ เดี๋ยวเราจะกินก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพาเดินจนสุดตรงบริเวณศูนย์อาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะย้อนกลับมากินก๋วยจั๊บน้ำข้น เนี่ยนะ ล็อกสุดท้ายแล้ว เนี่ยที่จอดรถเยอะมากนะ มองด้านหน้าก็จะเป็นห้องน้ำนะ เราเลี้ยวเข้ามาล็อกสุดท้าย มีส้มตำน้ำตก โอเคเลยอ่ะ สำหรับคนที่ ว่างๆนะคะ ออกมารับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ มาเดินตลาดสดธนบุรีนี่ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะ ซ้ายมือนี่ร้านดังนะคะ โจ๊กสามย่าน อร่อยนะคะ เคยกินแล้ว เคยกินที่สามย่านนะคะ อันนี้เป็นร้านราดหน้า เราย้อนกลับมากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ คนขายเขาก็น่ารักดีนะคะ เขา ถามเรานะคะว่าเราใส่อะไรบ้าง ก็ใส่ไปประมาณ ห้าหก อย่างนะคะ ไม่เอาเต้าหู้นะคะ เอาแค่เลือด ก็ราคา หกสิบ บาทนะ ชามนี้ ตรงจุดนี้เป็นบริการช้อนส้อมนะคะ เราก็หยิบเอาส้อมมาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ก็เอาช้อนใส่เข้าไปในล็อกที่เขาจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็พอไฟเขียวขึ้นเราก็ดึงช้อนออกมานะคะ และนี่เขามีป้ายบอกไว้ว่ากินแล้วก็ต้องเก็บ นี่นะคะ ที่เก็บก็นำมาเก็บนะคะ พามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองฝั่งนะคะ ห้องน้ำกว้างนะคะ เนี่ยมีตั้งสองล็อก จากโซนศูนย์อาหาร เดินข้ามฝั่งมานิดเดียวนะคะ ตรงที่จอดรถ โซนนี้เป็นโซนของผลไม้ ขายผลไม้สดแล้วก็โซนที่เป็นอาหารสดและก็อาหารทะเลก็จะเป็นร้านขายผลไม้ และ และเขาก็มีที่ให้นั่งพักด้วยนะคะ มีที่นั่งคอยด้วยเนี่ย มีเก้าอี้ให้นั่งคอย สองฝั่งเลยนะคะ ขายผลไม้โซนอาหารทะเลนี่มีบริการปิ้งย่างด้วยนะคะ มีการซื้อแล้วก็ย่างให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ผ่านมาคือกุ้งเผาเดินเข้าไปในล็อกก็มีแต่ไม่ได้พาเดินนะคะ พอดี ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศนะ อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำ ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะคะ ก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหารได้นะคะ ก็คือจะมีบริการปิ้งย่างให้สดๆนะคะ คนก็มีคนนั่งรับประทานอาหารทะเลอยู่นะคะและตรงนี้นะคะเป็นโซนเบ็ดเตล็ดนะคะ ก็มีทั้งร้านโชห่วย มีทั้งร้านขายข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ก็โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของตลาดสดธนบุรีนะ อยู่บนถนนบรมราชชนนี พุทธมณฑลสายสอง ใครที่ผ่านทางมาก็ลองแวะนะคะ ก็ถือว่ามีร้านค้าจำนวนเยอะมากนะคะ มีห้องน้ำทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ห้องน้ำใหญ่และก็สะอาดนะ มีร้านค้าที่อยู่บริเวณโซนด้านนอกด้วยนะคะ ก็สะดวกดีนะคะ ที่จอดรถก็เยอะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ